สวัสดีครับ พบกับช่องพิชูว์ ชาแนลนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตัวผมเองนะครับว่า มาเป็นตำรวจได้ยังไงนะครับผม แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าผมเรียนที่ไหนนะครับ โอเค ก็ ตอนเด็กนะครับผมเรียนที่ ลงชั้นประถมนะครับ ผมเรียนที่โรงเรียนบ้านดงพวงนะครับ พอเรียนที่โรงเรียนบ้านดงพวงจน พอเรียนที่โรงเรียนบ้านดงพวงครับ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ ผมก็ได้ไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะครับ ก็ ที่โรงเรียนบ้านเข่งนะครับ เรียนจนถึงม.3 นะครับ พอระหว่างนั้นนะครับ ผมเรียนโรงเรียนบ้านเข่งจนถึงม.3 ก็ได้ไปสอบ ที่โรงเรียนจ่าอากาศดอนเมืองนะครับ ตอนนั้นเป็นสนามแรกเลยนะครับ ที่ผมได้ ไปสอบสนามใหญ่มากนะครับ ตอนนั้น ใหญ่มากจริงๆ ผมรู้สึกว่าสนามนั้นนี่ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันยากจนแบบว่า มันยากจนเรารู้สึกว่า ไม่อยากจะสอบข้าราชการแล้วนะครับ ตอนนั้น ก็ จบม.3 ผมก็ได้ไปต่อที่ วิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกนะครับ ก็เรียนสายช่างนะครับ ไม่ได้ไปสายสามัญนะเพราะว่าตอนนั้นผม ไม่เอาละรู้สึกว่าสายสามัญมันยากผมก็เลยขอไปต่อสายช่างนะครับผม ก็ปวชผมเรียนช่างยนต์นะครับ ช่างยนต์ทวิภาคีนะครับผมก็ ชอบไหมช่างยนต์ ผมบอกเลยช่างยนต์เนี่ย แม่บังคับให้เรียนนะครับ <laughs> ตอนช่างยนต์นะครับผมแต่ใจจริงผมอยากไปสถาปัตย์กับช่างก่อสร้างนะครับ แต่ก็ตามใจแม่นะครับ ก็ไปเรียนช่างยนต์นะครับ จบปวช.3 ช่างยนต์ผมก็ต่อช่าง ยนต์ต่อนะครับ ในระดับปวสนะครับ อีก2ปีนะครับผม ก็ใช้เวลา5ปีนะครับ จนเรียนจบ วิทยาลัยสารพัดช่างนะครับผม หลังจากนั้นผมจบปวสเนี่ยก็ทางวิไลเนี่ยเขาก็ มีมารองรับเลยนะครับ ช่วงนั้นผมได้ ไปที่ ได้จบปุ๊บแล้วผมได้ไปทำงานเลยนะครับ ที่ศูนย์ แห่งหนึ่งนะครับ ศูนย์รถยนต์ ก็บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ ก็ไปทำมาได้ประมาณจะพอปีแล้วแหละ น่าจะเป็นปี แล้วก็ได้ออกจากงานมานะครับทำไปชุดพักใหญ่ๆก็รู้สึกว่ามันแบบ ไม่ใช่ตัวเรานะครับผม อ้าวแต่ผมขอพูดย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับระหว่างที่ผมเรียนปวสเนี่ย ผมได้ไปแบบไปแก้กิจกรรมนะครับช่วงเรียนผมเรียนปวสเนี่ยผมอาจจะนิสัยไม่ดีนะครับเพราะว่าผมไม่เคยไปเข้าแถวเลยนะเข้าแถวตอนเช้าเพราะมัน สาเหตุตอนนั้นเนื่องจากมันไกลนะผมขับรถจากวังทองมาที่บ้านคลองเนี่ยผมก็ขับไปไม่ทันแล้วนะครับก็เลยไป ตอนเขาเพื่อนๆเนี่ยเข้าแถวกันเนี่ยผมก็ไปจอดอยู่ข้างหน้าวิทยาลัยครับพอเข้าแถวเสร็จผมก็ ดันรถเข้าไปนะครับผม ก็ผลกรรมก็คือได้ไปแก้กิจกรรมที่ค่ายเอกาทศรสนะครับ ตอนนั้นผมได้ไปแก้กิจกรรมแล้วก็ มีกิจกรรมให้ไปแบบดึงข้อกันนะครับตอนนั้นผมได้ไปดึงข้อที่ค่ายเอกา ทุกคนที่จบกิจกรรมก็จะไปเทสการดึงข้อทุกคนเลยนะครับ แต่ตอนนั้นอ่ะผมดึงข้อได้ เกิน9ทีประมาณ9 ถึง 10 ครั้งนะครับแล้วรถพิเศษตอนนั้นอ่ะ ก็เขารับเกณฑ์ขั้นต่ำ9ครั้งนะครับผมดึงข้อผ่านนะครับแล้วก็ได้มีพี่ทหารคนหนึ่งนะครับแบบว่า เฮ้ยเองแม่งอะไรเงี้ยครับเองเนี่ยสอบดึงข้อได้นะเองน่าจะไปรบพิเศษ เองเนี่ยสอบได้แน่นอนอะไรเงี้ยผมแบบตอนนั้นผมก็ยังเป็นเด็ก ช่างอยู่นะครับก็แบบไม่ค่อยได้คิดอะไรแต่ว่าในใจเนี่ย ผมแอบคิดนะครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้แสดงออกไปนะว่าแบบเราอยากไปอะไรเงี้ยครับ ผมก็แบบเอาเก็บมาคิดว่าเฮ้ยโอ้อะไรเงี้ย แล้วก็ได้พอกลับจากเข้าค่ายหรือว่าอะไรแก้กิจกรรมเสร็จผมก็ได้กลับมาแบบ search หาละ search หาอินเทอร์เน็ตแล้วว่าใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ไปเจอจริงๆว่ามัน มีค่ายอันนี้หน่วยนี้จริงครับแล้วเปิดรับสมัครจริงนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็ ยังไม่ค่อยได้คิดอะไรได้แก่เก็บข้อมูลเพราะว่ามันเก็บข้อมูลเสร็จมันก็พักใหญ่ๆกว่าสนามสอบมันจะเปิดนะครับ ผมก็ ย้อนกลับมาอีกผมก็ออกจากนิสสันแล้วนะครับตอนนั้น ผมออกเสร็จแล้วก็ได้ไป ออกกำลังกายกับยิมยิมหนึ่งนะครับจนแบบออกกำลังกายเสร็จแล้ว ก็พยายามหางานทำอะไรนะครับตอนนั้น ก็ยังไม่ได้งานทำนะครับออกจากนิสสันมา ก็ว่างงานอยู่พัก ใหญ่ๆนะครับก็ได้ใช้เวลาที่ว่างงานนั้นไปออกกำลังกายแล้วก็ได้เจอพี่ที่ออกกำลังกายอยู่ยิมยิมหนึ่งนะครับแล้วผมแบบรู้สึกว่า ช่วงนั้นก็ได้ออกกำลังกายกับเขาไป เรื่อยๆนะครับจนรู้สึกว่าร่างกายตัวเองเนี่ย แข็งแรงพอแล้วนะครับผม ก็เริ่มมา ติดตามทางGoogle Facebook อะไรเงี้ยเต็มตัวเลยว่าสนามไหนเปิดสอบแต่ ต่อจากสนาม จ่าอากาศดอนเมืองผมก็ได้มาเริ่มสนามทหารนี่เลยคือสนามรบพิเศษหมวกแดงป่าหวายนะครับตอนนั้น ผมก็ได้มาเริ่มเลยแล้วก็รู้สึกว่า ตอนนั้นอะจิตใจผมแบบว่า ฮึกเหิมมากนะครับในคาดหวังกับสนามนี้แบบคือไปสอบครั้งเดียวยังไงก็ต้องติดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นการสอบครั้งแรกที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเตรียมตัวมาได้แบบพร้อมมากอะไรอย่างนี้เลยครับ <laughs> ตอนนั้นถึงกับแบบ จะเหมารถทัวร์ให้กองเชียร์ไปเชียร์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ พอถึงช่วงเวลาผมได้ไปจริงๆนะครับผมก็ ทำตามเป้าได้นะครับวิ่งมาดึงข้อนะครับครั้งแรกที่ผมไปก็ดึงข้อได้17ครั้งนะครับ ซิทอัพได้52นะครับแล้วก็ดันพื้นได้92นะครับแล้วก็วิ่งนะครับ วิ่งเนี่ยแบบ เข้าที่รองบ๊วยครับ แล้วก็ครั้งแรกที่ไปแล้วก็วิ่งได้เข้าแต่ว่าผ่านนะครับแล้วก็ วิ่งเสร็จก็ไปว่ายน้ำต่อนะครับไปนั่งรอ ว่ายน้ำที่2นาที55ผมนี่ จัดเต็มสกอร์นะครับ2นาที54วินะครับ เกือบไม่ผ่านเลยในรอบแรกนะครับ คนที่แต่สนามเนี่ยผมภาคภูมิใจมากเลยถ้าคนสอบไม่ผ่านเนี่ยก็จะ กลับบ้านเลยนะครับไม่มีว่ามาเทสด่านต่อไปนะครับรู้สึกว่าแบบ เราได้เห็นตรงนั้นเลยว่าคนไม่ผ่านก็ต้องกลับบ้านอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าสนามนั้นนี่ จากที่ผมไปสอบมาหลายสนามนะผมรู้สึกว่าสนามรบพิเศษเนี่ยเป็นสนามที่แบบว่า จัดมากเลยนะครับเข้มงวดมากเลย โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้ไปสอบรบพิเศษผมก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำประมาณ ที่ไม่ติดนะครับรบพิเศษผมไปสอบมา4รอบครับ ก็ไปจนถึงรอบสัมภาษณ์หมดเลยนะครับ จนไปถึงรอบสัมภาษณ์ก็ไม่ติดนะครับในที่รับอัตรา100อัตรานะครับ ผมไม่ติดเลยนะครับ แต่ว่าผ่านไปถึงรอบสุดท้ายหมดเลยนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่ผม1สนาม1ปีอีก1สนามก็อีก1ปีมันจะเว้นช่วง1ปีนะครับแล้วก็ผมไปสอบตำรวจผมก็หมุนเวียนไปสอบตำรวจ รู้สึกว่าแต่ละสนามที่ผมไปเนี่ยผมเริ่มอ่านหนังสือแต่ละสนามผมทยอยอ่านหนังสือ กักตุนความรู้ไปเรื่อยๆนะครับจนมั่นใจที่จะไปสอบตำรวจ ก็เริ่มไปสอบตำรวจรสต.ตอนรุ่นที่8รุ่นที่8ไม่ติดนะครับรุ่นที่9 รุ่นที่9เนี่ยผมบอกเลยว่าผมผิดพลาดของผมเองนะครับ ผมว่ายังไงรุ่น9เนี่ยผมยังไงผมก็ติดนะครับเพราะว่าแต่รหัสกระดาษคำตอบเนี่ยผมมันไม่แสดง คะแนนนะครับเนื่องจากผมเอาปากกาไปฝนรหัสชุดข้อสอบแล้วคะแนนมันไม่ขึ้น แต่ระหว่างทางเนี่ยที่ผมบอกว่าผมกักตุนความรู้เนี่ยผมได้ไปติวที่นู่นที่นั่นที่นี่ ที่สถาบันที่ติวที่พิโลกมีที่ไหนผมไปหมดเลยนะครับผมบอกเลย <laughs> บ้านเตรียม ไอคาเด็ตนะครับนครสวรรค์นะครับนครสวรรค์นี่ไปประจำเลยครับแล้วก็มาติวคอร์ส VIP นะครับจ้าง เอาเงินไปให้ครูติวตัวส่วนตัวเลยนะครับผมทำหมด บอกเลยแต่ว่า ค่อยมาพูด อีก EP นึงแล้วกันเรื่อง ว่าเรียนยังไงเตรียมตัวยังไงนะครับ ก็ผมไปสอบรุ่น9มา ไม่ติด เพราะว่าคะแนน มันไม่โชว์นะครับผม ก็แต่ก็ขอเล่าต่อเลยว่าผมเนี่ยก็ไปขอดูกระดาษคำตอบนะครับ ผมก็ตามไปที่โรงเรียน6เลยเพื่อที่จะไปดูกระดาษคำตอบนะครับ แล้วก็เป็นจริงๆด้วยครับคือผมไปเอาปากกาฝนรหัสชุดข้อสอบนะครับโอ้โหเสียใจมากตอนนั้นคือน้ำตาแตกเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ถอดใจนะครับผมมาสอบรุ่น10ต่อนะครับ รุ่น10เนี่ยผมมาแก้ตัวเลย ผมรู้สึกว่าตอนรุ่น10เนี่ยผมรู้สึก อ่านหนังสือมาเยอะขนาดนี้แหละผมต้องบอกก่อนเลยว่าความคิด หรือว่าผมคิดในใจของผม เลยว่าตอนนั้นผมบอกตัวเองว่าถ้าเราอ่านหนังสือขนาดนี้ไม่ติดแล้วเราต้องอ่านขนาดไหน ผมได้พูดกับตัวเองนะครับก่อนที่จะไปสอบตอนรุ่นที่10นะครับก่อนตอนที่ผมจะติดรุ่นนั้นผมได้พูดกับตัวเองถ้าอ่านหนังสือ ขนาดนี้แล้วสอบไม่ติดแล้ว ต้องอ่านขนาดไหนอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็พูดในใจตัวเองขนาดนี้ครับผมก็ได้ไปสอบรุ่น10นะครับก็ไปกับน้องที่ไปนั่งทำข้อสอบด้วยกันหยอกเล่นกันหยอกล้อกันก็ ไม่ค่อยได้กดดันเหมือนหลายสนามที่ผ่านมานะครับ ก็พอเข้าห้องสอบเสร็จผลสอบออกมาผมสอบติดในรุ่นที่10นะครับผม ก็อยู่อันดับ ต้นๆนะครับ ก็ได้ไปรายงานตัวเข้าฝึกในรุ่นที่10แต่ตอนที่ผมติดรุ่น10เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า รบพิเศษ มันมีรอบเก็บตกอยู่นะครับรุ่นนั้นไอสนามนั้นผมก็ติดเหมือนกันนะครับแต่ผมติดก่อนนะครับแล้วก็ผมมาสอบตำรวจทีหลัง แต่ผมเลือกสนามตำรวจนะครับผม ก็ เนี่ยแหละครับประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมได้ไปสอบมานะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปเจอกัน EP หน้านะครับว่าผมเตรียมตัวยังไงในการสอบข้าราชการนะครับตำรวจนะครับผมอ่านหนังสือยังไง เพราะว่า ผมขอพูดเพิ่มอีกผมเนี่ย ไม่เก่งวิชาอะไรเลยนะ ผมไม่เก่งวิชาอะไรเลยนะครับไทยคณิตอังกฤษภาษาไทยสังคมนะครับผมไม่เก่งเลยแต่ทำไมผมถึงทำได้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้นะครับ ผมไม่เก่งอะไรเลยผมเรียนก็โดดๆขาดๆนะครับ ผมทำไมถึงสอบติดนะครับแต่ผมมาเล่าก่อนเลยว่าทำไมผมถึงสอบติดขณะเรียนโรงเรียนบ้านเข็กผมเนี่ยโดดไปเล่นเกมนะครับถึงกับขั้นผอตามไปร้านเกมเลยนะนี่เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าในการเตรียมตัวสอบตำรวจนะครับว่าทำไม ผมถึงสอบติดเตรียมตัวอย่างไรบ้างก็ขอบคุณมากครับ